เศรษฐกิจยุคติดแกรมคงทำให้ใครหลายคนมีรายจ่ายสูงกว่ารายรับ และกำลังเข้าข่ายประสบกับปัญหาหนี้ครัวเรือน โดยสาเหตุของการเกิดหนี้ครัวเรือนมาจากหลายปัจจัย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการใช้จ่ายเกินตัว เช่นการกู้เงินเพื่อนำไปซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือนำไปลงทุนอื่นๆ รวมทั้งการใช้บัตรเครดิต ก็นับเป็นหนึ่งในหนี้ครัวเรือนด้วยเช่นกันแม้ว่าการที่ประชาชนนำเงินออกมาใช้จ่ายมากขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ แต่ก็ต้องมีการวางแผนการเงินที่ดีด้วย เพราะความอันตรายของหนี้ครัวเรือน คือหากกู้เงินมาแล้วไม่สามารถชำระคืนได้ตามเวลา ก็จะกลายมาเป็นหนี้เสีย และสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้ ก็จะไม่มีเงินทุนไปหมุนเวียนต่อ จึงทำให้หนี้ครัวเรือนกลายมาเป็นปัจจัยที่คอยฉุดรั้งเศรษฐกิจแทนสำหรับสถานการณ์หนี้ครัวเรือนไทยในปัจจุบันมีสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง โดยณไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยมีหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ สิบหกจุดสามสอง ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน แปดสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี หากหนี้ครัวเรือนไทยยังอยู่ในระดับนี้ต่อไปหรือเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิม ก็จะกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจในอนาคต ดังนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างธนาคารแห่งประเทศไทย จึงต้องหาแนวทางการแก้ไข โดยล่าสุดเตรียมจะออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง ทั้งลูกหนี้สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ และสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ด้วยวงเงินสนับสนุนประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท โดยคาดว่าจะสามารถประกาศใช้มาตรการนี้ได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด